สวัสดีครับทุกๆคน มื้อนี้เป็นวันที่ 23 ของเดือนกันยายน 24 วันอาทิตย์ที่ 24 ครับ โทษหลายๆ เว้าผิด มื้อนี้มีโอกาสสิได้เข้าในตัวเมืองวินเซอร์ ไปธุระนิดหน่อยครับ ก็เลยได้โอกาสเฮ็ดอัดคลิปลงเบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ทั้งเมืองไทย เมืองลาว เมืองเขมร เมืองทั้งแถบบ้านเฮาพุ้นนะครับ อากาศมื้อนี้ค่อนข้างโปร่งใสครับ อากาศดีอยู่ เป็นช่วงเช้า 8-9 โมง เดี๋ยวเดินทางไปนำทางของเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางไฮเวย์ 3 ครับ เข้าในตัวเมืองวินเซอร์ แต่เส้นทางเส้นนี้สามารถทะลุไปสหรัฐอเมริกาได้ครับ เป็นเขตติดต่อกับสหรัฐ ถนนเส้นนี้เขาขนส่งสินค้าข้ามสหรัฐครับ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ตัวเมือง จั่งเบิ่งนำกันเนาะครับ พ้อหม่องงามๆ เดี๋ยวจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ไปครับ เดินทางไปนำกัน ซึ่งระยะเดินทางจากเมืองที่ผมอยู่อาศัยอยู่นี่ เข้าในตัวเมืองนี่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ มันประมาณ 60 กิโลครับ แล่นเข้าในตัวเมือง แต่ส่วนมากผมก็บ่ค่อยเข้าไปปานใดดอก นอกจากว่ามีธุระหรือว่าไปเฮ็ดข้อมูลเกี่ยวกับราชการ ไปติดต่อราชการบางครั้งก็ต้องได้เข้าไปครับ ซึ่งผมก็บ่ได้เข้าไปในตัวเมืองนี่ค่อนข้างจะนานคือกัน แต่มื้อนี้มีโอกาสก็เลยสิลองแวะเข้าไปเบิ่งไปเล่นไปเก็บภาพมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ไปเดินทางต่อไปนำกันครับ รถกำลังออกมาพลุ่นพล่านคือกันครับ ถ้าเกิดภาพสั่นบ่หรือภาพนั่น ก็ขอโทษหลายๆ เด้อครับ ไปเดินทางไปนำกันครับ ซึ่งเส้นทางเส้นนี้เพิ่นก็พัฒนาใหม่หลายครับ เพราะว่าผมบ่ได้เข้ามาแต่โดน สร้างไวพัฒนาไวครับประเทศนี้ นี่ผมก็ใกล้เข้ามาเกือบครึ่งตัวเมืองแล้วแหละ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เป็น อยู่นี่เป็นเขตของมหาลัยครับ เด็กน้อยเรียนจบจากเมืองที่ผมอยู่ เขาก็มาต่ออยู่โรงเรียนในนี่แหละครับ ต้องใช้เวลาเดินทางมาประมาณ 30 นาทีครับ จึงมาฮอดมหาลัยตรงนี้ ซึ่งอยู่ข้างทางผมก็หันกล้องเบิ่งให้เบิ่งบ่ได้เนาะครับ เพราะว่ากล้องมันติดอยู่หน้ารถ เป็นมหาลัยใหญ่คือกันครับ คนในเขตบริเวณแถวๆ นี้เขาก็มาเรียนนี่แหละครับ มีสามสี่มหาลัยอยู่ในนี้ แต่ส่วนมากเขาจะอยู่ทางนอก มันสะดวกสบายในการเดินทางกว่ากันครับ ไปเข้าไปข้างใน เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันอีกครับ ซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาในเขตตัวเมืองแล้วครับ รถค่อนข้างจะพลุ่นพล่านหน่อยหนึ่ง เพราะว่าคนกำลังออก หาเที่ยว หาอยู่หากิน บางคนก็ทำงานครับ เป็นเสาร์อาทิตย์ก็จริงก็ เขาออกหาทำโอ ทำงานรับจ็อบก็มีครับ ธรรมดาครับ หาอยู่หากินเพื่อเลี้ยงปากท้อง เลี้ยงครอบครัวเนาะครับเนาะ ซึ่งนี่ใกล้ๆ สิเข้าในเขตของทางข้ามสะพานสหรัฐนะครับ รถขนส่งสินค้า รถเทรลเลอร์ใหญ่ก็หลาย สายๆ มากกว่านี้แฮ่งเดินทางลำบากครับ เพราะว่าเป็นเขต เป็นเมืองผ่านครับ เขาขนส่งสินค้าผ่านไปสหรัฐ ข้ามไปหลายประเทศครับ เป็นเมืองเศรษฐกิจ หาอยู่หากินง่าย แต่ก็อันตรายหน่อยหนึ่ง เพราะว่าคนมันหลายเชื้อชาติ หลายประเทศอยู่นำกันครับ ก็ต้องทำใจ ปรับนิสัย ปรับทัศนคติ จุนเจือกันไปครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเข้าไปฮอดสวนหย่อมอยู่ริมทะเล เดี๋ยวผมสิพาไปแวะเบิ่ง แต่ตอนนี้เพิ่งฮอดสะพานข้ามอเมริกาครับ เดี๋ยวเข้าไปฮอดเดี๋ยวจั่งไปชมกันเนาะครับ สิพาไปแวะเล่นอยู่สวน พาไปเบิ่งหม่องงามๆ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ของคนในเมืองนี่ เขาเจ้าออกเล่นนำริมทะเล นำสวนหย่อมครับ ไป เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาใกล้ อยู่ใต้สะพานข้ามอเมริกาครับ เป็นสะพานใหญ่ข้ามแม่น้ำกว้างครับ เป็นสะพานต้องที่เขาใช้ข้ามอเมริกา อเมริกาข้ามมาเที่ยว หรือว่าแคนาดาข้ามไปเที่ยว มันมีหลายจุดครับ แต่ว่าจุดที่ผมอยู่นี่เป็นเมืองวินเซอร์ เขาเอิ้นแอมบาสซาดอร์บ่ สะพานตัวนี้ ผมก็บ่แน่ใจกับข้อมูลปานใด เพราะว่าผมอ่านอังกฤษบ่ค่อยได้ครับ ได้แต่พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่แหละ พยายามเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะ เบิ่งไปนำกันครับ เฮาได้มีโอกาสเข้ามาในบ้านเขามานี่ก็เก็บภาพเก็บหยังให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งนำกันครับ ใกล้สิฮอดสวนหย่อมแล้วครับ ตอนนี้ก็มองเห็นทะเลแล้ว เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่ง เก็บเป็นหม่องเป็นจุดไป เดี๋ยวผมหาหม่องจอดรถก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เดินทางลงมาฮอดฟากริมสะพานแล้วครับ นี่เป็นสะพานข้ามอเมริกาครับ คนข้ามไปข้ามมาก็ใช้สะพานตัวนี้แหละครับ ในเขตเมืองที่ผมอยู่ เขาเอิ้นเมืองวินเซอร์ครับ เป็นแม่น้ำ อันนี้เขาเอิ้นแม่น้ำเบลริเวอร์ครับ มือสั่นจักหน่อยนะครับ อากาศก็เย็น แดดอยู่ครับมื้อนี้ แต่ว่าเย็น อุณหภูมิสงสัยผมก็บ่แน่ใจประมาณ 10 เพราะมื้อเช้านี่ผมเบิ่งอยู่บ้านผม 10 เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ เป็นเบลริเวอร์ สะพานข้ามอเมริกา ของเขตเมืองวินเซอร์ที่ผมอยู่นี่นะ รถขนส่งสินค้าแล่นข้ามสะพานตลอดครับ สายๆ มากกว่านี้แฮ่งหลายครับ ละแวกนี้เขามาข้ามสะพานเส้นนี้หมดครับ ซึ่งเมืองตรงข้ามเนี่ยเป็นเมืองดีทรอยต์ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามเป็น เขาเอิ้นเมืองดีทรอยต์ ผมก็ยังบ่ได้เคยข้ามไปจักเทื่อครับ เพราะว่าหน้าที่การงานเนาะ อีกอย่างหนึ่ง ก็บ่ค่อยได้ไปไส ส่วนมากผมสิเที่ยวอยู่ในแคนาดา ถ้าเกิดข้ามอเมริกาคือ อย่างผมนี่ต้องขอวีซาข้ามครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้ใบอยู่นี่เต็มร้อยครับ ตัวผมและครอบครัวได้แค่เป็นบัตร PR ครับ เป็นผู้อยู่อาศัย ก็อยู่ได้ตลอดไปคือกันครับ เบิ่งงามครับ ฝั่งนั้นก็ได้ บ่รู้ว่าในกล้องผมมันสิซูมได้ส่ำใด เป็นของสหรัฐครับฝั่งนั้น เขาก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆ คือกัน เมืองใหญ่คือกันครับ แต่ที่ผมศึกษาข้อมูลมา รู้สึกว่าเมืองนี้คนสิชนเผ่าหรือว่าหลายสัญชาติครับ อยู่วุ่นวายอยู่คือกัน เป็นเมืองที่อันตรายคือกัน สำหรับคนที่อาศัยอยู่หั้น ถ้าเกิดเป็นบ้านเฮาก็คล้ายๆ เมืองหลวงของจังหวัดบ่ เอ้ย ผมก็เอิ้นบ่ถูก โทษหลายๆ ครับ มันสิเป็นจังหวัดใหญ่ๆ คล้ายๆ หาดใหญ่ ชลบุรี หรือว่าภูเก็ตไปจั่งซั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ของเขามันเป็นรัฐเนาะ อันนี้คือว่ารัฐหนึ่งของสหรัฐครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งสวนหย่อมที่ผมลงมานี่ ติดริมทะเลครับ งาม อากาศบริสุทธิ์ ผู้คนมาออกกำลังกายยามมื้อเช้า แต่ตอนที่ผมมานี่ มันสายจักหน่อย คนก็อาจสิกลับเข้าเมือแล้ว สายกว่านี้คนก็เริ่มสิออกมาย่างเล่น มากินลมชมวิว พาครอบครัวมาเล่น มาพักผ่อนหย่อนใจครับ งามครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งของพาร์คตัวนี้ ผมเพิ่งเข้ามาครับ พาร์คตัวนี้รู้สึกว่าสิยาวไปนำริมน้ำประมาณ 3 กิโลบ่ เพราะว่านี่ผมเพิ่งเข้ามาแค่ตรงท้ายๆ มัน ตรงหัวแรกครับ อีกท้ายหนึ่งมันสิไปอีกทางหลังพุ้นนะ อันนี้ผมเพิ่งเข้ามาตรงใต้สะพาน เดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งทางในกันอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งหม่องงามๆ จุดงามๆ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ เป็นแต่ละจุดเขาจะเฮ็ดไว้เป็นจุดเป็นจุด เป็นอีกหม่องหนึ่งที่เขาจัดได้สวยงามครับ มีสวนดอกไม้ เขาเฮ็ดได้ลงโตเฮ็ดงามครับแถวนี้ เขาทุ่มเทในการ ประดิษฐ์ประดอย ให้กับประชาชนครับ ซึ่งข้างบนสิเป็น ตึก ที่เป็นเกี่ยวกับ ราชการเกี่ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับอยู่ในนี้ ผมก็เคยเข้ามาในโซนนี้ตอนที่ผม แล่นเรื่องขออยู่นี่แหละ เป็นเขต ราชการครับ ตรงป้ายแดงๆ อยู่ข้างบนหัวตึกนะเป็นหม่องที่คนมามักมาเสี่ยงดวงครับ สำหรับคนที่มัก วัดดวงเนาะ เป็นหม่องที่เพิ่นมา หาเงินครับสำหรับคนแต่ละคน ผู้ใดดวงดีเข้าไปหั้นก็ได้เงิน ผู้ใดดวงบ่ดีออกมาก็คอตกครับ ไปเดี๋ยวผมสิพาหยับไปเบิ่งทางใหม่อีก ซึ่งฝั่งนั้นเป็น ของอเมริกาครับ รู้สึกว่าตรงนั้นเป็นตึก GM ครับ เกี่ยวกับบริษัทรถ เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ครับ เบิ่งข้างบนเขาโปรโมท โฆษณาสินค้า บ่รู้ว่าโฆษณาหยังเพราะว่าผมอยู่ฝั่งนี้มันเป็นป้ายกลับหัวกลับหาง ผมเหลียวบ่เห็น ทุ่มทุนครับ ลงทุน รู้สึกว่าสิมีสองลำมื้อนี้ รู้แต่ว่าเป็น Big Sale ลดครั้งยิ่งใหญ่บ่รู้ว่ารถอิหยังเพราะว่าป้ายมันหันกลับไปทางอเมริกา ทุกสิ่งทุกอย่างครับเขาลงทุน ทุ่มทุนเฮ็ด จริงจัง สมกับเขาได้เป็นประเทศผู้นำอยู่ครับ ซึ่งตรงนี้มันห่างจากจุดแรกที่ผมมาไกลเติบครับ มองไปพู้นเกือบประมาณกิโลหนึ่งครับ ผมขี่รถเข้ามาทางในนี้ ว่าจะมาเบิ่งเรือใหญ่ เรือท่องเที่ยวเรือ อันนั้นเขาเที่ยวทั่วโลกครับเป็นเรือใหญ่ โอ้ผมนึกว่ามันมีเครื่องบินน้อย สองลำบ่แม่นครับหลายครับเพิ่นบินวนกัน อีกสองลำอยู่ปลายตึกพู้นครับ เดี๋ยวเห็นพอมีมีนี่ บ่รู้เพิ่นโฆษณาหยังครับ นี่รู้จักแต่ว่าขายของถูก ครั้งยิ่งใหญ่บ่ แต่บ่รู้ว่าอยู่ห้างใด สงสัยเป็นฝั่งอเมริกาพู้นครับ เพราะว่าเพิ่นบินร่อนอยู่ฝั่งพู้น โอ้ ผมมองเห็นแล้ว พู้นครับ เรือใหญ่เพิ่นมา แต่เพิ่นเทียบท่าอยู่ฝั่ง รู้สึกว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาครับ อยู่ไกลๆ มองบ่เห็น ตรงนั้นสิเป็นสะพานอีกสะพานหนึ่งครับ มองเห็นพอลิบหลีนะ ตรงเรือใหญ่ ฟากเรือใหญ่แบบ สะพานตรงนั้นรู้สึกว่าสิเป็น ตามข้อมูลที่ผมเคยได้ยินมา รู้สึกว่าสิเป็นห้องขังบ่ อยู่ใต้น้ำครับ ห้องขังของนักโทษ เขาเฮ็ดอยู่ใต้ดินใต้น้ำครับ มันซูมได้บ่ไกล ขอโทษหลายๆ เด้อครับ ว่าสิพามาเบิ่งเรือใหญ่ก็บ่เห็นซ้ำ เพราะว่าผมบ่ทันได้ศึกษาข้อมูลเบิ่งครับ ว่าเพิ่นเข้าเวลาใดออกเวลาใด อันนี้แค่ผมแวะเข้ามาทำธุระหน่อยหนึ่ง เลยแวะเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับ น่านั่งเล่นครับ บรรยากาศดีดี อยากให้พี่ให้น้องเฮามาซึมซับดึงดูดเอาบรรยากาศนำกันครับ สวยงาม เย็นสบาย เย็นหูเย็นตาครับ เป็นตานั่งเล่น คนที่มักธรรมชาติ คนที่มักใช้ชีวิตแบบบ่คิดหยังหลายครับ ไปเรื่อยๆ เก็บความสุขให้กับชีวิต ซีเรียสกับชีวิตหลายก็บ่ดีเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางใหม่อีกครับ เดี๋ยวพ้อหม่องงามๆ สิถ่ายให้เบิ่งเด้อ ซึ่งตอนนี้ผมก็ย่างมาพ้อสวนหย่อมอันหนึ่งครับ เป็นสวนดอกไม้ เป็นดอกกุหลาบครับ เพิ่นปลูกไว้ในวงของดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง มือสั่นจักหน่อยนะครับเด้อ โอ้ งามงามงามพี่น้องเอ้ย เก็บมาฝากครับ อาจตัดกันกับแสงแดดหน่อยหนึ่งนะครับ โทษหลายๆ เพราะว่ามันหามุมยืนบ่ได้ ไปเบิ่งทางใหม่กันครับ เบิ่งแต่ละมุมมีแต่มุมงามๆ พี่น้องเอ้ย อดเก็บมาให้เบิ่งบ่ได้ เดี๋ยวไปทางใดก็งามๆ พี่น้อง เขาเฮ็ดได้ดี เฮ็ดได้ลงโต ธรรมดาเนาะครับ เขาเจ้ามีเงิน สิไปเปรียบเทียบใส่กับบ้านเฮามันก็บ่ได้ ผมก็ได้แค่เก็บภาพบรรยากาศ เก็บเอาไอเดียของเพิ่นมาพัฒนาในบ้านเฮาครับ เก็บไว้เป็นความคิดและก็แนวทางในการสร้างสรรค์ครับ ตรงนี้สิเป็นหม่องเพิ่นให้เสียค่าบัตร มันคล้ายๆ เรือสำราญครับ เรือท่องเที่ยวที่เพิ่นพาแล่นเลาะนำริมน้ำ บ่รู้เพิ่นเปิดตอนกลางคืนบ่หรือว่าแนว